ผงสุพรรณหน้าแก่ สวยที่สุดในโลก สวยนะลาลักลาดิน สวยที่สุดในโลกภาพขยายนะท่านผู้ชม ดูเนื้อ ชัดเจนมีตำหนิครบ ทุกประการ ท่านผู้ชม สวยที่สุดในโลก ลาดินนี่ลาดินลาลัก สวย คมชัดถ่ายช้าๆท่านผู้ชมนี่ ลาลักลาดินนี่ ลายนิ้วมือ ท่านผู้ชม ชัดเจน นี่สวยที่สุดในโลกนี่ รอยตอก ตักรอยต่อตัก ท่านผู้ชมสวย คมชัด ชัดเจนมากนี่สวยที่สุด ท่านผู้ชมนี่หน้าแก่ มีลำคอ ท่านผู้ชม นิ้วโป้มือขาด แยกโป้มือแยก ขาดนิ้วขาดท่านผู้ชมนี่ ชัดเจนกล้ามปูท่านผู้ชมนิ้วมือ ข้อมือขาดท่านผู้ชม มีเม็ดใต้รักแร้ท่านผู้ชม ชัดเจนท่านผู้ชมองค์นี้สวยที่สุดในโลก ใต้ฐานเขี้ยว หัวเขาเขี้ยว เขี้ยวมีตุ่มท่านผู้ชม มีตุ่ม สวยที่สุดท่านผู้ชม สาย Jamlong Long ศูนย์หกสอง หกสามหก สามสี่ห้าลาดินลาลัก ธรรมชาติ นี่ท่านผู้ชม ธรรมชาติให้ท่านผู้ชมทุก ประการ สวยที่สุดในโลกท่านผู้ชม ชัดเจน ท่านผู้ชม ลาดินลาลัก ถ่ายท่านผู้ชมกลายเป็นหินนะท่านผู้ชม ลายนิ้วมือ เม็ดเม็ดแรกมะขามท่านผู้ชม เต็มหัวเผาเป็นจุดจุดจุด แดงแดง ถ่ายให้ท่านผู้ชมชม เอาของจริงให้ท่านผู้ชมชม เนื้อกลายเป็นหินนะท่านผู้ชมนี่ ถ่ายให้ท่านผู้ชม ของจริงให้ท่านผู้ชม ของจริงท่านผู้ชม สวยที่สุดในโลกธรรมชาติท่านผู้ชม ของจริงให้ท่านผู้ชม ตาโบหักหักขวามือท่านผู้ชม สายเป็นตาตาจีนนะ ถ่ายให้ท่านผู้ชมชม ชัดเจนท่านผู้ชมเนี่ย เอาของแท้มาท่านผู้ชม สวยที่สุดในโลกท่านผู้ชม สาย Jamlong Long ศูนย์หกสอง หกสามหก สามสี่ห้าหนึ่งภาพขยายท่านผู้ชม พระไม่ได้ใหญ่นะท่านผู้ชม สวยที่สุดนะ ถ่ายให้ท่านผู้ชมดู สาย Jamlong Long จบเพียงเท่านี้สวัสดีครับ